ผลการออกเลขวันหวยฮานอยฮานอย VIP ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตารางเลขที่ออก ศูนย์หก ศูนย์หก รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก แปดศูนย์ แปดศูนย์ รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก ห้าแปดศูนย์ ห้าแปดศูนย์ นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย VIP ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอย VIP ได้รับเงินกันทุกคนนะจ๊ะ ฝากไว้ในนะจ๊ะ ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกฮานอยในวันพรุ่งนี้ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า